ช่วยฟื้นฟูธรรมชาติบกและน้ำความระกำจะหมดไปทุกแห่งหน
เจ้าหน้าที่จากกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือเก็บตัวอย่างน้ำทะเลและตรวจสอบลักษณะพื้นท้องทะเลบริเวณเกาะแสมสารเหมือนครั้งที่ผ่านๆมา
สำหรับการดำเนินการก็คือเราจะไปส่งเจ้าที่ไปสำรวจ โดยสำรวจข้อมูลคุณภาพน้ำหรือข้อมูลสารอาหารเบื้องต้นเนี่ยโดยใช้เครื่องมือนะครับที่เรียกว่า ซี ที ดี นี่นะครับไปหย่อนตามจุดต่างๆรอบเกาะแสมสารนะครับ
เพื่อนำน้ำทะเลในแต่ละตำแหน่งของเกาะแสมสารและเกาะใกล้เคียงไปตรวจสอบว่ามีคุณสมบัติของน้ำทะเลและสิ่งมีชีวิตในน้ำทะเลเป็นอย่างไรอันเป็นส่วนหนึ่งในงานวิจัยของโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองทัพเรือ
น้ำทะเลที่เรากรองมาตักมากรองเรียบร้อย ก็มาใส่ใน หลอดแก้วต่างๆ ที่เรียงลำดับตามสถานีที่เราเก็บสำรวจมานะคะ แล้วก็ ใส่สารเคมีที่เตรียมไว้เพื่อจะดูว่าปริมาณสารอาหารต่างๆ ในน้ำทะเลแต่ละ station แต่ละสถานีมีมากน้อยต่างกันแค่ไหนนะคะ ก็โดยดูจากสี นะคะถ้ามีสีเข้มมาก ก็หมายความว่ามีสารอาหารมาก ถ้าสีเข้มน้อยก็จะมีปริมาณสารอาหารน้อยนะคะ
ใต้ทะเล ปลาหมึกกระดองว่ายต้านทานความแรงของกระแสน้ำ แต่กับฝูงปลาเหล่านี้พวกมันสามารถใช้กระแสน้ำเพื่อการเดินทางได้เหมือนถนนซุปเปอร์ไฮเวย์ กระแสน้ำทะเลเกิดขึ้นได้ส่วนหนึ่งเกิดจากอุณหภูมิของน้ำที่อุ่นกว่าลอยตัวสูงขึ้น จากนั้นกระแสน้ำเย็นจากที่อื่นจึงเข้ามาแทนที่ ทำให้เกิดการหมุนเวียนแร่ธาตุและสารอาหารถ่ายเทไปทั่วทั้งมหาสมุทร ในบริเวณที่กระแสน้ำทะเลอ่อนจะมีตะกอนสารอินทรีย์อยู่มากซึ่งมักพบปะการังแพลงก์ตอนและสัตว์ทะเลบางชนิดมากเป็นพิเศษ การศึกษาเรื่องน้ำทะเลทำให้ทราบภาพรวมการไหลเวียนของธาตุอาหารและสารอาหารอันมีผลต่อการเรียนรู้เรื่องแพลงก์ตอนและปะการัง ซึ่งเป็นห่วงโซ่อาหารระดับต้นจนสามารถไล่ลำดับไปถึงห่วงโซ่อาหารลำดับสุดท้ายได้ มันคือสายใยธรรมชาติที่มีความสัมพันธ์กันจากต้นทางสู่ปลายทางและหมุนเวียนกลับเป็นวัฏจักรอย่างนี้เหมือนที่เคยเป็นมานานนับล้านปี แม้จะทำงานบนเรือไม่สะดวกนักในยามคลื่นลมไม่ค่อยเป็นใจ การรวบรวมข้อมูลให้กับโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริกองทัพเรืออย่างครบถ้วน ก็จะต้องทำงานให้ลุล่วงให้ได้ ทั้งนี้เพื่อประกอบข้อมูลเป็นองค์รวมให้สมบูรณ์ที่สุด ตั้งแต่ยอดเขาสู่ใต้ทะเล